สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำในช่วงเดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวธาตุน้ำก็ได้แก่ชาวราศีกรกฎพิจิกมีนนะ วันที่จะเป็นการแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดวันที่ได้ในช่อง description ด้านล่างคำอธิบายใต้คลิปนั่นเองนะผู้ที่มีลัคนาตรงกับชาวธาตุน้ำก็เข้าชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรานะ ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะคะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณก็จะดึงดูดคนรักดีๆเรื่องราวดีๆสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะ มาดูพลังงานภาพรวมของชาวธาตุน้ำนะคะ ร้องว้าวเลยมีเดอะซันขึ้นนะคะ ค่อนข้างไบรท์สดใสนะ พลังงานภาพรวมดีงามนะคะ มีการรอคอยจังหวะเวลาอะไรบางอย่างอยู่ด้วยนะ ชาวธาตุน้ำ สัญญาณออกมาสองสัญญาณย่อยนะคะ คือคุณอาจจะรอคอยจังหวะเวลาการกลับไปคืนดีกันกับคนรักเก่าหรือคนที่คุณเคยรู้จักมาก่อนก็ได้แล้วรอคอยจังหวะเวลากับคนที่คุณเคยพบเจอมาก่อนนะคะ อีกสัญญาณหนึ่งเป็นสัญญาณของคนรักใหม่นะ ที่อาจจะอยู่ไกลกันแล้วก็มีการรอคอยจังหวะเวลาที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ประสบความสำเร็จคือการวางแผนอนาคตนั่นเองนะคะ ดังนั้นชาวธาตุน้ำนะมีสัญญาณของคนทางไกลเข้ามานะคะ ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะพลังเดอะซันดีมากเลยนะ อะไรที่คุณทำเนี่ยมีทิศทางไปสู่ความสำเร็จนั่นเองนะ ที่สำคัญอีกอย่างสวยมากๆ คือสิบเหรียญมีความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ช่วงนี้พลังดึงดูดการเงินค่อนข้างดีนะ สัญญาณของชาวธาตุน้ำนะ กรกฎพิจิกมีนนะคะ ดึงดูดความร่ำรวยเข้ามาในชีวิตนะ ในอนาคตเกรดยาวๆเป็นสัญญาณของเนื้อคู่แลกถ้วยความรักนะคะ จะมีการพบเจอกันของคู่ น่ารักมากๆ พลังดีงามนะ ทีนี้ผู้อ่านขอดูพลังงานในช่วงเดือนธันวาคมของชาวธาตุน้ำนะคะ ว้าว สองถ้วยอยู่ที่นี่เองนะ มีสัญญาณของชาวธาตุน้ำนะคะ บางคู่จะมีการพบเจอกันกับคนในความสัมพันธ์นะคะ มีสัญญาณการเดินทางเกิดขึ้น มีสัญญาณการรอคอยจังหวะเวลาการพบเจอกันเกิดขึ้นด้วยนะคะ ถ้ายังไม่ได้เดินทางมาพบเจอกัน ก็เหมือนคุณมีการพูดคุยเจรจาชัดเจนนะคะ ว่าจะมีการเดินทาง อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำบางคนถ้าคุณได้ทำงานหรือว่ามีลักษณะการไปเรียนหรือไปทำงานทางไกลนะอาจจะเดินทางไปต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนก็จะนำมาซึ่งความสำเร็จเช่นเดียวกันนะคะสัญญาณออกมาประมาณนี้นะ ทีนี้ผู้อ่านขอดูพลังงานของคนคนนั้นในความสัมพันธ์นะคะ เป็นสัญญาณของคนที่มีความขยันและตั้งใจจะพัฒนาตนเองในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินดีมากๆเลยนะคะ เขาตั้งใจที่จะทำให้สำเร็จแล้วก็รอคอยจังหวะเวลา ที่จะพบเจอกันกับคุณนะคะ มีสัญญาณของ ความกังวลอยู่บ้างนะ เหมือนกังวลอะไรบางอย่างในการรอคอยจังหวะเวลานะคะ คือเขาจะมีหัวใจที่ค่อนข้างมุ่งมั่นตั้งใจมากๆนะคะ ที่จะพบเจอกันกับคุณนะ ผู้อ่านขอดูสถานการณ์ของชาวธาตุน้ำและความสัมพันธ์นะคะ ช่วงเดือนธันวานะ สัญญาณ ว้าวเลยนะคะ The Lover ขึ้นเป็นสัญญาณของคู่ ที่จะจับมือเดินกันไปกรีดยาวๆเลยนะคะ สัญญาณสวยมากชาวธาตุน้ำ และที่สำคัญนะคะ คุณทั้งคู่เหมือนจะร่วมมือกันในการที่จะพัฒนาเรื่องของการงานการเงินด้วยนะคะ เป็นการเตรียมความพร้อมในเรื่องของอนาคตนะ เป็นเรื่องราวของการลงทุนธุรกิจหรือว่าการสร้างฐานความมั่นคงของชีวิตคู่อะไรเงี้ยประมาณนี้เข้ามา มีสัญญาณไปในทิศทางบวกที่สวยมากๆเลยนะคะ ผู้อ่านขอดูพลังสัญญาณในอนาคตนะคะ หรือว่าพลังงานของผลลัพธ์นั่นเองนะ สัญญาณความพร้อมเรื่องของการแต่งงานนะคะ คุณทั้งคู่จะเตรียมความพร้อมเรื่องของการแต่งงาน การเดินทางจะนำมาซึ่งความสำเร็จ ที่สำคัญอีกอย่างเป็นสัญญาณของคู่ชีวิตปรากฏนะคะ เป็นคู่ชีวิตที่จะส่งเสริมซึ่งกันและกันนั่นเองในเรื่องของความมั่นคงนะ ผู้อ่านถาม Romance Angel ว่าอยากจะแนะนำอะไรชาวธาตุน้ำในช่วงเดือนธันวาหรือเปล่านะ ว้าว สัญญาณ Engagement ขึ้นกรีดยาวๆเลยนะคะ บางคู่ของชาวธาตุน้ำอาจจะมีการมั่นหมายเกิดขึ้นนะ ถ้ายังไม่มีการมั่นหมายก็จะมีลักษณะของความสัมพันธ์ที่มีการพัฒนา ไปสู่เลเวลที่จริงจังนะ มีความจริงจังมากขึ้นนั่นเองนะคะ มีสัญญาณของ calling in your soulmate นะคะสำหรับชาวธาตุน้ำที่มีการอธิษฐานวอนขอขอพรนะคะ เทวดานางฟ้าได้ยินคุณนะคะ และกำลังดึงดูดคู่ชีวิตคู่โซเมทเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองนะ พลังงานสวยมากๆช่วงนี้นะ เป็นเดอะซันเลยของชาวธาตุน้ำนะคะ สดใสมากๆ นอกจากนี้นะคะ Romance Angel ยังออกมาบอกว่าอยากให้ชาวธาตุน้ำสร้าง trust ก็คือสร้างความเชื่อมั่นและเชื่อใจในความรักความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่า มันปลอดภัยสำหรับคุณที่จะรักนะ เปิดใจในการเปิดรับความรักของคู่ชีวิตคุณคู่โซเมทเข้ามานะในชีวิตเรานะ สัญญาณสวยมากๆเลยนะคะ ผู้อ่านถามจักระซึ่งเป็นไพ่พลังงานว่าอยากจะบอกอะไรชาวธาตุน้ำหรือเปล่านะคะ ช่วงธันวา ว้าว สัญญาณออกมาบอกว่า จักระอยากให้ชาวธาตุน้ำรักตัวเอง เห็นคุณค่าของตัวเองเยอะๆเลยนะคะ และที่สำคัญเมื่อคุณแบบรักตัวเองและเห็นคุณค่าตัวเองดูแลตัวเองเนี่ย คุณจะมีออร่าไบรท์สดใสสวยงามมากๆ นี่เป็นพลังงานบวก ที่จะดึงดูดสิ่งดีเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ อีกอย่างหนึ่งเป็นสัญญาณว่าอยากให้คุณรับฟังคนในความสัมพันธ์นะ เป็นสัญญาณการรับฟังการสังเกตนะคะ แล้วจะทำให้คุณได้ค้นพบอะไรบางอย่าง เป็นคำตอบที่จะมาจากการรับฟังนั่นเองนะ ว้าวเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งอยากให้คุณไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกังวลนะ อะไรบางอย่างที่คุณกังวลอาจจะเป็นเรื่องราวในอนาคตที่มันยังไม่ได้เกิดขึ้นนะคะ จักระออกมาบอกว่าอยากให้คุณมีความกล้าหาญแล้วก็เผชิญกับทุกเรื่องราวด้วยพลังงานบวกที่ดีงามนะ ที่สำคัญอีกอย่างนะคะ คือ Destiny ครั้งนี้ความรักของคุณเป็นคู่พรหมลิขิตนั่นเองนะคะ มาพร้อมพลังงานบุญเลยนะ พลังงานบุญพลังงานบวกนะคะ สัญญาณนี้ Destiny เกิดขึ้นแสดงว่าชาวธาตุน้ำจะมีพลังในการที่จะเลือกคู่นั่นเองนะคะ ถ้าคุณเลือกคู่คนที่ใช่ นั่นหมายถึงว่าครั้งนี้จะเป็นจังหวะเวลาสำคัญของชาวธาตุน้ำที่คุณจะพบเจอคู่โซเมต แล้วก็มีการใช้ชีวิตที่สวยงามมากๆ ก็คือเป็นสัญญาณการสร้างชีวิตคู่ที่สวยมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าคนคนนี้ที่คุณเลือกยังไม่ใช่ ก็เหมือนคุณต้องไปเรียนรู้อะไรบางอย่างก่อน แล้วจะมีสัญญาณพลังของจักรวาลเทวดานางฟ้าที่จะหมุนคุณกลับเข้ามา เพื่อคุณจะเลือกคนใหม่คนที่ใช่นั่นเองนะ ตอนนี้ผู้อ่านเห็นเป็นพลังบวกของชาวธาตุน้ำขึ้นมาปรากฏบริเวณไพ่ต่างๆเยอะมากๆนะ ว้าว ทีนี้ผู้อ่านถามปาฏิหาริย์แห่งธรรมชาตินะคะ พลังของชาวธาตุน้ำและความสัมพันธ์ครั้งนี้ช่วงเดือนธันวาเป็นยังไงบ้างนะ ชาวธาตุน้ำเหมือนคุณจะมีความรักเกิดขึ้นในหัวใจนะคะ หัวใจคุณซอฟต์มากขึ้นเลยนะ จากคนที่เย็นชาหรือเฉยๆนะ คุณจะมีความรัก มอบความรักให้คนในความสัมพันธ์แบบเต็มๆเลยนะคะ สัญญาณว่าคุณจะเริ่มรักเขามากๆจากความเย็นชาไปสู่ความรักนะ สิ่งนี้เป็นพลังความรักของคู่ soulmate twin flame นั่นเองนะคะ เป็นพลังความรักของคู่ที่ดึงดูดกันมาด้วยพลังงานบุญนะ สัญญาณสวยมากๆเลยนะคะ คนคนนั้นในความสัมพันธ์ของคุณเขาเป็นคนที่ชอบการดูแล take care นะคะ มีสัญญาณการดูแล take care และเป็นคนที่ชอบตามใจนะ เป็นคนที่ตามใจคุณทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็เหมือนให้ทุกอย่างมันโฟลว์ไปตามธรรมชาติที่คุณต้องการเลยนะ ชาวธาตุน้ำ เขาจะยอมคุณทุกอย่างเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งเป็นสัญญาณว่าชีวิตเขานะ เหมือนเขารอคอยจังหวะเวลาอะไรบางอย่างนะคะ เอ่อ เขารอคอยจังหวะเวลาที่จะฉายประกายสดใส นั่นคือความสำเร็จกำลังรอคอยเขาอยู่ แล้วเขาจะต้องมีการรอคอยจังหวะเวลาอีกนิดนึงนะ แล้วสิ่งที่เขาตั้งใจไว้ในเรื่องราวของชีวิตหรือความสัมพันธ์จะประสบความสำเร็จนะคะ ทีนี้ผู้อ่านขอดูพลังงานของความสัมพันธ์นะ ในช่วงเดือนธันวาของชาวธาตุน้ำนะคะ สัญญาณ soulmate ขึ้นนะคะ มีแต่ soulmate เต็มไปหมดเลยนะ ชาวธาตุน้ำพลังดีๆนะ เป็นพลังความรักที่คุณจะพบเจอหรือได้แบบผูกพันมั่นคงกับคู่ชีวิตของคุณนะ ที่สำคัญเป็นสัญญาณของทั้ง Synergy Harmony ก็คือความสอดคล้องนั่นเองนะคะ คุณทั้งคู่เหมือนจะเข้ากันได้ดี มีความแบบแฮปปี้นะคะ พลังสดใสมากๆ จะมีอะไรที่งอนกันบ้าง มีอารมณ์ค่อนข้างเซนซิทีฟบ้างนะ เอ่อ จะเป็นพลังของความสอดคล้อง นั่นคืออะไรที่คุณงอนกัน หรือว่าความอ่อนไหวที่เกิดขึ้นในหัวใจ หรือว่าเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่แบบงุ้งงิ้งงอนกันบ้างเนี่ย มันจะได้รับการคลี่คลายเหมือนมีการจัดการออกไปในทิศทางที่สวยงามนะคะ สัญญาณออกมาสวยมากเลยนะ ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนที่เข้าชมคลิปนี้นะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะ ปลอดภัยและปลอดโรคนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ